Let's Go to Japan ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเถอะ เป็นเกมแนว Draft Card จัดเซต Collection โดยที่มี setting ของเกมเป็นการวางแผนไปเที่ยวเมืองโตเกียวและเกียวโตของญี่ปุ่น และออกเดินทางทันทีหลังจากวางแผนเสร็จ ตัวเกมมีวิธีการเล่นที่ง่าย โดยเป็นการจั่วการ์ดตามจำนวนการ์ดของแต่ละเมืองตามรอบที่เล่น หรือหยิบจากบนกระดานของเราตามคำสั่งของรอบนั้นๆ เสร็จแล้วก็เลือกเล่นการ์ดที่ต้องการตามจำนวนที่รอบนั้นกำหนดไว้ เช่น รอบแรกเล่นการ์ดหนึ่งใบ รอบหกเล่นการ์ดสองใบ แล้วการ์ดที่เหลือบนมือก็ต้องส่งไปวางที่กระดานของผู้เล่นตามที่รอบนั้นกำหนด รอบที่หนึ่งถึงเจ็ด วางที่กระดานของผู้เล่นทางซ้าย ส่วนรอบที่แปดเป็นต้นไปวางบนกระดานของผู้เล่นทางด้านขวา การ์ดที่เล่นก็เป็นกิจกรรมที่เราเอาไปทำในแต่ละวัน ซึ่งในแต่ละวันเราจะทำได้แค่สามกิจกรรม หรือวางการ์ดได้แค่สามใบเท่านั้น ถ้าวางครบสามแล้ว ผู้เล่นก็จะได้รับโบนัสประจำวันจากการวางแผน โดยดูจากสัญลักษณ์ด้านบนของการ์ดให้ตรงกับสัญลักษณ์ประจำวันนั้น ถ้าตรงกี่อันก็ได้โบนัสอันนั้นไป เช่นสัญลักษณ์ตรงหนึ่งอันก็ได้ความสุขเพิ่มหนึ่ง แต่ถ้าตรงสามอันก็เลือกได้ทั้งหมดเลย ส่วนการวางการ์ดนั้นก็วางตรงไหนหรือวันไหนก็ได้ แต่การ์ดใบที่อยู่ล่างสุดจะเป็นไฮไลท์การท่องเที่ยวของวันนั้นที่จะทำให้เราได้โบนัสเพิ่ม ประมาณว่าถ้าเราท่องเที่ยวได้ครบตามเงื่อนไขของการ์ดเราก็จะได้โบนัส แต่บางทีการ์ดในมือก็ไม่เป็นใจ เราก็สามารถเปลี่ยนไปเดินเล่นแทน หรือทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากในมือ แล้วไปหยิบการ์ดจากกองโตเกียวหรือเกียวโตมาหนึ่งใบ เอาไปวางไว้ที่ตำแหน่งไหนก็ได้เหมือนการวางปกติ แล้วเราก็ยังได้โทเค็นค้นคว้าเพิ่มอีกหนึ่งอันด้วย ซึ่งการ์ดเดินเล่นที่คว่ำอยู่ ก็ไปลุ้นเปิดเอาตอนสุดท้ายว่าเราจะเดินไปเจออะไรบ้าง ส่วนโทเค็นค้นคว้าที่ได้มาจะเก็บไว้เป็นแต้มตอนจบเกม หรือโยนทิ้งเพื่อจั่วการ์ดใบใหม่สามใบแล้วทิ้งการ์ดสามใบก็ได้ เกมก็จะเล่นไปจนครบ สิบสาม รอบ ผู้เล่นทุกคนก็จะวางการ์ดครบสามใบในทุกวันพอดี เปิดการ์ดเดินเล่นดู ถ้าการ์ดใบไหนน่าสนใจอยากจะหงายก็ได้ หรือจะคว่ำไว้เหมือนเดิมก็ได้ แต่ถ้าหงายก็จะได้โทเค็นเดินหนึ่งอัน เอาไว้ mark ว่าเราเคยไปเดินเล่นมา วางโทเค็นรถไฟ ถ้ามีการวางแผนเที่ยวข้ามเมือง ทั้งในวันเดียวกันแล้วก็ระหว่างวันด้วย แต่ถ้าเรามีโทเค็นรถไฟไม่พอ ก็ต้องหยิบจากกองการ์ดแบบที่เป็นลบสองแต้มมาวาง เสร็จแล้วก็จะเริ่มนับคะแนนของแต่ละวัน โดยเริ่มจากวันจันทร์ไปจนถึงวันเสาร์ และเลื่อนแถบอารมณ์แถบประสบการณ์ตามสัญลักษณ์ด้านบนของการ์ดแต่ละใบที่เปิดอยู่จากใบบนลงล่าง ได้คะแนนจากมุมขวาของการ์ดในวันนั้น แล้วก็โบนัสจากไฮไลท์ของวัน แต่จะมีจุดที่จะต้องดูให้ดีก็คือไฮไลท์ของวันเนี่ยจะเป็นการดูสัญลักษณ์ตั้งแต่วันที่เราเที่ยวก่อนหน้าจนถึงวันที่เป็นเงื่อนไขของไฮไลท์ของวัน รวมถึงโบนัสก็นับจากวันก่อนหน้าด้วยนะ คะแนนจากแถบอารมณ์ คะแนนจากประสบการณ์ แล้วก็คะแนนจากการนั่งรถไฟ สุดท้ายก็เป็นคะแนนจากโทเค็นค้นคว้าที่เหลืออยู่ ใครที่มีคะแนนรวมเยอะสุดก็ถือว่าวางแผนการเที่ยวได้สนุกที่สุด